ซ้ายหนาแน่นมากครับ
นี่คุณพ่อคุณแม่คุณพี่นะคะ รายการดวลไมค์ชิงทุนน้องเป็นแชมป์กี่สมัยนะคะ 68 สมัยนี่แฟนตัวจริง
ประธานโทษไม่คิดจะดูอะไรกันเลยเหรอครับ นี่จำกันได้ขนาดนั้นเลยนี่ FC ตัวจริง มันต้องอย่างนี้
ก็มันมีทุกวันเนาะ
โอ้
เรากินข้าวเย็นไปด้วยเราก็ดูทีวีไปด้วยหรือเปล่าคะคุณแม่ ใช่
อ่ะเพลงที่สุดท้ายที่ก่อน 68 สมัย น้องต้นข้าวร้องเพลงอะไรครับ โอ้โห
แล้วสรุปว่ารู้หรือไม่รู้
เขา รู้ อะไรครับ โอ้เมื่อกี้เป็นป้ายเราเซลฟี่กันอย่างนี้ตอนนี้เต็มแล้วครับ แหม FC เงียบเชียว อันนี้โหต้อนรับหรือโหไล่ผมครับ ไล่พิธีกรใช่ไหม
พร้อมหรือยังเอ่ย
พร้อมแล้วครับพร้อมแล้วครับ
คนดูพร้อมหรือยังคะ
ช่วงนี้ขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับน้องต้นข้าวสุปริยา
ด้วยปรากฏการณ์ สายทานแห่งศรัทธา บวกกับความเมตตาที่มอบให้ ผึ้งน้อยตัวนี้เด็กสาวจากเมืองหน้าด่านกาญจนบุรี สาวน้อยมหัศจรรย์ผู้มุ่งมั่น ฟันฝ่าความยากจน ด้วยน้ำเสียงและความตั้งใจ ที่ขอสืบสานศิลปะแห่งบทเพลงลูกทุ่งไทย ขอรอยยิ้ม และกำลังใจมอบให้ ต้นข้าว ดวลเพลงชิงทุน
ฟังเพลงเพราะๆอีกสักหนึ่งบทเพลงนะคะ โลกมี ความหมาย จากวันที่ใจเราใกล้ชิดกัน เธอคนสำคัญ ที่ความฝันส่งการเชิญ ให้มาร่วมหวัง และเป็นทิศท ก้าวเดินขอบคุณนะความบังเอิญที่แนะนำเธอสู่ใจ มันคงเสมอ ไปถามชื่อเธอตลอดเวลา ถึงแม้รู้ว่า เส้นทางข้างหน้ายังไกล ไม่เคยเลิกฝัน ถึงแม้ แรงต้านใจ กับคนทัดทานเพียงใด แต่ใจก็ยัง ช่วยคอยคุ้มกัน ความฝันรอฉันได้ไหม อย่าโปรดเลือกเส้นทาง ระหว่างที่ใจใฝ่ฝัน บอกใจดวงนี้ว่ามีเธออยู่ตรงนั้น จะทำเพื่อเธอทุกวัน จนกว่าคู่ควรได้มา ผิด มากแค่ไหน หากวันนี้ใจขอสิทธิ์เผยคำ แม้นไม่เห็นหน้า โปรดให้เกียรติฟังสักครา สิ่งที่สะสม จากการพบกันผ่านมา คงเขียนแทนด้วยคำว่า เธอคือ ดวงใจ ขอบคุณค่ะ ผิด มากแค่ไหน หากวันนี้ใจขอสิทธิ์เผยคำ แม้ไม่เห็นหน้าโปรดให้เกียรติฟังสักครา สิ่งที่สะสม จากการพบกันผ่านมา คงเขียนแทนด้วยคำว่า เธอคือ ดวงใจ ขอบคุณค่ะ
สักครู่ครับ ตอนนี้รางวัล
ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตรับรางวัลสักนิดหนึ่งนะคะ
โอ้ ช่วงนี้ใครจะเกทับนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ว่าแล้วดอกไม้เราคนซื้อน้อยเพราะรอมอบรางวัลให้น้องต้นข้าวนี่เอง
ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ ค่ะขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอเสียงคนรักต้นข้าวหน่อยจ้า โอ้ ขอเสียงพ่อแม่พี่น้องชาวห้วยกระเจาหน่อยจ้า ถูกใช่ไหมคะห้วยกระเจา ถูกนะคะถูกนี่ค่ะอำเภอห้วยกระเจาหนูขออนุญาตแนะนำตัวสักนิดหนึ่งนะคะสวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิงสุปริยาตาอุดมชื่อเล่นชื่อน้องต้นข้าวค่ะมาจากรายการดวลเพลงชิงทุนแชมป์68 สมัยปัจจุบันเรียนอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 โรงเรียนกาญจนานุเคราะห์โดยท่านผอ.ดร.สมพงษ์เตชะรัตนวรกุลค่ะ วันนี้หนูรู้สึกว่าดีใจมากๆเลยนะคะคนเยอะเลยนะคะล้นไปนู่นเต็มเลยสวัสดีนะคะหนูขออนุญาตขอบคุณนะคะ ท่านนายอำเภอห้วยกระเจานะคะ ท่านสจ.ชัยวัฒน์นะคะแล้วก็ท่านนายกทั้ง4ท่านนะคะ ท่านกำนันผู้ใหญ่บ้านนะคะ ทั้ง4ตำบลค่ะแล้วก็ที่สำคัญนะคะท่านกำนันสนานนะคะทับทิมใสนะคะที่ ได้ว่าจ้างหนูมาในวันนี้นะคะขอบคุณ นะคะขอบคุณมากๆเลย ไม่งั้นก็คงไม่ได้มาเจอกับแม่ๆที่น่ารักทุกๆคนนะคะล้นไปยันนู่นเลย หนูรู้สึกภูมิใจทุกครั้งนะคะที่ได้มาแสดง ที่จังหวัดบ้านเกิดของหนูนะคะ ขอเสียงคนเมืองกาญหน่อยจ้า โอ้โห รับฟังเพลงเพราะๆนะคะต่อเลยค่ะ ลางสวงจนแหลกลานอยากมีสุสานความระกำ ล้อมรั้วทำซุ้มประตู ติดป้ายให้คนล่ำลือสถานนี้คือสุสานคนช้ำ เก็บหัวใจไร้ซึ่งวิญญาณหยุดทรมานทรกรรม อยู่อย่างคนช้ำตายดีกว่า ขุดหลุมไว้ก่อนตอนฉันยังเป็น ไม่ต้องบอกปูนซีเมนต์ทับหน้า วานใครก็ได้ช่วยเอาดินกลบหลุมฝังศพฉันด้วยนะ วันเธอวิวาคือวันฉัน ตาย หลังบ้านฉันเป็นป่าช้าคนเศร้า เงียบเหงาเยือกเย็น ฉันขอยึดเป็นที่พึ่งสุดท้าย อยู่หรือตายไม่ต่างกันนักอุทิศความรักและหัวใจ เป็นปุ๋ยต้นไม้ ยังงอกงาม ขอบคุณค่ะ ขอบคุณท่านกำนันนะคะ ขุดหลุมไว้ก่อนตอนฉันยังเป็น ไม่ต้องบอกปูนซีเมนต์ทับหน้า วานใครก็ได้ช่วยเอาดินกลบหลุมฝังศพฉันด้วยนะ วันเธอวิวาคือวันฉัน ตาย หลังบ้านฉันเป็นป่าช้าคนเศร้า เงียบเหงาเยือกเย็นฉันขอยึดเป็นที่พึ่งสุดท้าย อยู่หรือตายไม่ต่างกันนักอุทิศความรักและหัวใจ เป็นปุ๋ยต้นไม้ ยัง งอกงาม ขอบคุณค่ะ ฉันนั่งโศกสัน ที่ชานชลา เธอรู้ไหมว่าน้ำตาฉันไหล ฉันมองตามรถแล่นสุดตา ปูดรถดังมามันบาดใจ ต้องลาเธอไป ให้ไกลฉัน ก่อนเธอจะไป เสียงไม่ก้อง มา บ่งบอกเวลารถเร็วคันนั้น เหมือนเป็นความหมายให้หม่นหมองเธอน้ำตานองรอส่งฉัน คงไม่นานวัน แล้วจะมา ภาพถ่ายลายเส้น ให้เป็นสักขี หลังภาพใบนี้ เธอเขียนไว้ ว่า ขอมอบภาพนี้แด่เธอ ที่รักเสมอสุดบูชาหยดหนึ่งน้ำตา บนหลังภาพเธอ ฉันนั่งก้มหน้าที่มาหิน อ่อน ภาพเธอยังลง ลวงตา เสมอ จากกันไปแล้วสิ้นเสียงรถฉันนั่งรันทดคิดถึงเธอ คิดเสมอ เธอคือขวัญ ใจ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ฉันนั่งก้มหน้าที่มาหิน อ่อนภาพเธอยังลอนลวงตา เสมอ จากกันไปแล้วสิ้นเสียงรุนฉันนั่งรันทดคิดถึงเธอ ยังคิดเสมอ เธอคือขวัญ ใจ ขอบคุณค่ะ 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 ได้เลยค่ะเดี๋ยวเราถ่ายรูปด้วยกันนะคะแต่ว่าช่วงนี้ฟังเพลงก่อนไหมคะ โอเคค่ะ ฟังเพลงเพราะๆต่อเลยนะคะแล้วเดี๋ยวรับรางวัลไปด้วยนะคะ มีใครอยากฟังเพลงแหล่บ้างขอเสียงหน่อยได้ไหมคะ โอ้โห ขอบคุณค่ะแต่หนูมอบเพลงแหล่ให้สักหนึ่งบทเพลงนะคะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ฟังเพลงสีกาสั่งนาคนะคะขอบคุณค่ะ โอ้นาคจ๋าสีกาขอสั่งน้ำตาไหลหลังก่อนจะจากไป ถึงเข้าแล้วหนอ ต้องขอลาก่อนต้องเอาจีวรมาห่มกายปัดวันแบบออก ปัดบัดแบบ พระสงฆ์ชัยเพื่อแผ่บุญให้ไปถึงยอมจะเป็นผู้นำแล้วเดินตามธรรมะนาต้องลดละ จะข่าวคุ้มครองอย่าได้ทำชั่วทำตัวสมมเคยสอนญาติโยมทุกวันจะจากกันไป จากกันไป ใจแทบสิ้นและจากไปครองสิ่ง เป็นแก่นสารทุกเช้าทุกเย็นละเคยเห็ ทุกวันจำต้องจากกัน ไปแสนไกลไปเอาผ้าเหลืองมาไว้ห่มทำให้ญาติโยมที่เลื่อมใส ต้องมาพลัดพรากเอิญนะพอนาคจากไกลสุดแสนอาลัยหัวใจผูกพันสงสารพ่อนาค สงสารพ่อนาคต้องจากแม่จากพ่อจากแม่จากหน้าวันวานยามเจ็บป่วยแล้วใครจะช่วยพยาบาลนมเนยเคยฉัน ตลอดมา ตอนนี้ไปแล้วใครจะแลคนเฒ่าคนแก่ ไม่เห็นหน้าเพื่อนหญิงเพื่อนชายต้องไปไกลตายรวมทั้งสีกามองหาไม่มีแอบมองหน้าลา แอบมองหน้าลา น้ำตาตกขอให้มีโชคมีราศี เราเคยคบกันนะ มานานปี ตั้งแต่นี้ต้องห่างไกลแล้วขอเตือนสักนิดละสักนิดละสักหน่อยสาวใหญ่สาวน้อยจงอย่ายิ้มให้คิดถึงคนเก่าที่เรามั่นหมายสุขมาเมื่อไรแล้วจะให้ รางวัล เพราะไหมคะ เพราะไหมคะ เพราะขอเสียงปรบมือดังๆหน่อยได้ไหมจ๊ะ โอ้โห มีกำลังใจร้องมากเลยค่ะ หนูขอขอบคุณทุกรางวัลเลยนะคะทุกมาลัยน้ำใจเลยนะคะที่มีให้แก่หนูนะคะ โอ้โห นั่งเรียบร้อยเลยนะคะวันนี้ ใครปูเสือให้คะเนี่ย ข้างหลังทำไมไม่แบ่งเก้าอี้ให้ข้างหน้าบ้างล่ะคะ เอาอย่างนี้บ้างนะคะ เดี๋ยวหนูขอแนะนำนะคะ ให้คนข้างหลังอะค่ะมาข้างหน้า แล้วคนข้างหน้าก็ไปข้างหลังค่ะ สลับกันนั่งนะคะ แบ่งๆกันบ้าง <laughs> แซวเล่นนะคะ เดี๋ยวหนูรับรางวัลสักนิดหนึ่งนะคะ ขออนุญาตนะคะ อยู่ขอบเวทีเลย ขอบคุณค่ะ พัดลมแรงมากเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ด้านข้างมีน้ำใจเนอะแต่คนนั่งหน้ารางวัลไม่ค่อยควักกันเลยอะ นั่งชิดขอบเวทีดูเขาอย่างเดียว
ฟังเพลง เร็วๆสักหนึ่งบทเพลงนะคะ ดวงตาดวงใจโยกได้นะคะพี่ๆแม่ๆ จะหลับตาใจยังอาวรณ์แอบนึกนิดถึงหน้าเสียวสะท้อนอะไรยังติดตาทั้งยังตรึงใจกับคู่เราเคยรักใครแสนซาบซึ้งชีวาเธอคือดวงใจฉันคนดีและมีค่าฉันรักเธอปานดวงตาดวงใจจะหลับตาใจยังอาวรณ์แอบนึกนิดถึงหน้าเสียวสะท้อนอะไรเธอคือดวงใจฉันดวงใจที่ยิ่งใหญ่รักเธอปานดวงใจดวงตารักหนักหนา ปานดวงตาดวงใจ ชายสิบร้อยชายฝากไมตรีมามัดใจ ใจกลับอิ่มลงไหลในชายหนึ่งตรึงสวง มีหนึ่งเธอดุจดังมีดีทั้งปวงเป็นที่สุดแห่งหวงการเทียบสิ่งใดใด ประหนึ่งผู้รักทรงคนแสนยิ่งใหญ่พักคุมกายใจพลอยพลอยพลายราวรอนจะหลับตาใจยังอาวรณ์แอบนึกนิดถึงหน้าเสียวสะท้อนอะไรเธอคือดวงใจฉันดวงใจที่ยิ่งใหญ่ฉันรักเธอปานดวงใจดวงตารักหนักหนา ปานดวงตาดวงใจ จะเสื่อมสูญหมดความพิบูลวิไลสิ้นชื่อศักดิ์ศรีใสใจไม่เปลี่ยนใจปอง เฟื่องฟูอยู่บนพลังสีทองคงมุ่งประสงค์สองครองรักอยู่เคียงกัน มีเธออยู่สมสองครองสุขนิรันดร์รักร้อยรักพันรักที่เธอล้นใจ จะหลับตาใจยังอาวรณ์แอบนึกนิดถึงหน้าเสียวสะท้อนอะไร เธอคือดวงใจฉันดวงใจที่ยิ่งใหญ่รักเธอปานดวงใจดวงตารักหนักหนาปานดวงตาดวงใจ ขอบคุณค่ะ